กลายว่าเราเป็นคนที่มา audition คนเดียวที่เขาพาเขาไปฟัง demo เลย คือมาคุยกันปุ๊บแล้วแบบอ่ะป่ะเดี๋ยวพี่เปิด demo ให้ฟัง เราก็เดี๋ยวจะได้รู้แล้วว่าเขาหาอะไรอยู่
อ่า
อืม
เพราะเราได้ยินอย่างเช่นแบบเพลงแรกที่ได้ยินมันคือเพลงต้องลืมเสียที จ้าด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 ึงดึงจ้าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมีเราก็เลยบอกไอ้ที่นี่มันเราเลยนี่หว่า
เพลงนี้ชอบมากพี่
เอ้ย
คือการเล่นแบบเราอ่ะที่เล่นแบบเหนียวเหนียวแน่นๆ
อ่า
อ่า
ไม่ต้องอะไรมากแต่ว่ามี
อืม
tension มี groove หนักๆอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
โอ
แล้วก็รู้สึกว่ามันเข้าใจแล้วที่เขาอยากจะทำอ่ะคือเขาจะ
้
อ๋อครับ
ทำให้ไม่เหมือนเดิมเขาจะทำให้ไม่เหมือนเดิม
เลย
เหมือนเดิม
อ่า
เลย
เลย
อ่าอ่าโอ้
คุยแล้วแบบเฮ้ยกล้าว่ะเฮ้ยกล้าทำเพลงต่อมาช็อกโกแลต
เออ
โอ้โห
ยังไม่มีอะไรเลย
ยังไม่มีแวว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 ไม่มี
ไม่มีไม่มีตัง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 ดัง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 
ช็อกโกแลต
ยังไม่มี
ยังไม่มีด้วย
ร้องนี่หนูไปร้องนู่นตอนอัดเสร็จแล้วถึงจะร้อง
อ๋อมีแต่ดนตรีกับกรุ๊ปให้ฟัง
ใช่ ใช่แล้วก็แบบเฮ้ยมันเว้ย
อ๋อ
เออตืดดีเว้ย